มามาคุยกันต่อนะคะ
โอ้โห
ก็ดูเรื่องของโมฮัมเหม็ดซาลาห์หน่อยนะคะนี่ต้องบอกว่าทางลิเวอร์พูลก็อาจจะโล่งใจ
ครับ
เพราะว่าอียิปต์ก็ตัดสินใจที่จะพักซาลาห์อืม
พักทำไมคาเซมิโร่ยังลง เก้าสิบ นาทีเลย
<laughs> อันนี้เป็น
ไม่ได้เจ็บไม่เหรอ
เป็นแถลงเลยนะทางสมาคมฟุตบอลอียิปต์นะคะแถลงการยืนยันว่า
ดูแลดี
โมฮัมเหม็ดซาลาห์จะไม่มีชื่อลงสนามในเกมชิงที่ สาม กับเคปเวิร์ดนะคะในรายการ อาร์ เอ็น International Cup เป็นทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องแหละที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ
ครับ
โดยแถลงการของสมาคมก็บอกว่าทีมชาติอียิปต์ภายใต้การทำทีมของกุนซือฮัสซัมฮัสซันลงฝึกซ้อมเพื่อเตรียมอุ่นเครื่องเจอกับเคปเวิร์ดคืนวันจันทร์ที่สนาม ฮาซาบินเซเยสนะคะโดยการขาดหายไปของอาเมดไซเอสซิโซแล้วก็ฮัมดีฟาตีก็มีอาการบาดเจ็บขณะเดียวกันซาร่านะคะซาร่าโมโฮเซนนะคะก็ได้รับการฟื้นฟูสภาพร่างกายเพิ่มเติมอันนี้คืออีกคนนึงนะ
ครับ
แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่าจะได้พักนะคะไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้ซาร่าเนี่ยลงเล่นเต็มเวลากับเกมที่แพ้ให้กับอุซเบกิสถาน ศูนย์สอง ไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งการที่ไม่มีชื่อนัดนี้ก็ทำให้ซาร่าน่าจะได้พักผ่อนแหละน่าจะกลับมาที่ลิเวอร์พูลพักผ่อนหรือว่าอาจจะไปเบรกสั้นๆกับครอบครัวหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่รู้นะคะน่าจะได้ฟื้นฟูร่างกายสักหน่อยนะคะก่อนที่จะไปเจอกับ Nottingham Forest ในพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะคะ
ลิเวอร์พูลเตะวันเสาร์เหรอ
ใช่วันเสาร์วันเสาร์คู่ที่อังกฤษบ่ายสามแต่ตอนนี้มันสี่ทุ่มแล้วไง
อืม อืม
นะคะทีนี้มาดู <laughs> เวียตตอนนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าคือเขาก็คงเป็นที่รักของทุกคนแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรอะสมบัติอันล้ำค่าของเยอรมนีอ่ะนึกออกใช่ไหมตอนนี้อย่างผู้อำนวยการของสโมสรเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยซิมอนโลเฟสเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อเยอรมนีนะคะ
ใช่ ไซมอนโลเฟส อืม
เขาก็บอกว่าสาเหตุที่ฟลอรินเวียตเนี่ยยังไม่สามารถแสดงผลงานได้อย่างสุดยอดเนี่ยเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยขาดการประสานงานที่ลงตัวในตอนนี้
อืม
ซึ่งก็คล้ายๆกับที่นาเกลมันพูดอะ
ครับ
ที่นาเกลมันพูดว่าเออผมก็มองว่าลิเวอร์พูลก็ต้องช่วยเวียตเหมือนกันนะเพื่อนๆอะคือช่วยยิงให้ได้หน่อยเวียตส่งไปแล้วแกยิงไม่ได้มันก็ไม่ได้มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันสิ
อืม อืม
อย่างโรเฟสก็บอกว่าถึงแม้เวียตจะมีผลงานเฉพาะตัวที่โดดเด่นแค่ไหนแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือเขาเป็นผู้เล่นที่ทำเพื่อทีม
ใช่
นะคะโฟก็คือเดฟอร์เรนเวียตเนี่ยโฟเนี่ยโดดเด่นมากกับการเล่นแบบประสานงานร่วมกันเป็นทีม
อืม
แต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลปัญหาก็คือไอการประสานงานร่วมกันเป็นทีมเนี่ยมันยังไม่ลงตัวเท่าที่ควร
อืม
ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันยากขึ้นสำหรับเขาแล้วก็ก็ก็เนี่ยมาในโทนนี้แหละทุกคนก็ออกมาประมาณว่าเหมือนแบบไม่อยากให้สื่อไปกดดันเขาเยอะ
อ่า คือในมุมของไซมอนโลเฟสเนี่ย
ซึ่งก็จริง
ต้องแยก เอ่อ ภาษา ภาษาบริษัทเขาเรียกแยกหัว
อ่าแยกหัว
เขานึกออกว่าเหมือนแยกแผนก
เข้าใจเข้าใจ
แผนกแรกอ่ะเขาพูดความจริง เพราะว่าไซมอนโลเฟสเนี่ยเป็นคนที่เห็นฟลอรินเวียตั้งแต่
อืม
สิบเจ็ด
อืม
เพราะฉะนั้นเขารู้แล้วว่า โอ้โห เด็กคนนี้มันมีอนาคตแน่นอน มันเก่งมากเลยนะครับแต่อีก
ค่ะ
head หนึ่งอ่ะ อีก department หนึ่งอ่ะ เขานี่แหละเป็นคนขายให้ลิเวอร์พูล หนึ่งร้อยสิบหก คนนี้คือคนเคาะราคาเลยครับ
อืม
ท่านผู้ชม คนโค้ชอลอนโซอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือเป็นแค่คนคุมทีมแท็กติกนะครับแต่ผอ.คนเนี้ย เอ่อเป็นคนนี้เช่นเดียวกันครับไซมอนโรเฟสที่เป็นคนไล่เอริกเทนฮากออกแล้วเป็นคนตามตามมาเสร็จแล้วก็ไล่ออก
อืมอืม
เพราะฉะนั้นไซมอนโรเฟสเนี่ยมีอิทธิพลสูงมากรองจากรูดี้โฟเลอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องออกมาปกป้องสิครับไม่งั้นเขาถือว่าเขา
ค่ะ
ค้ากำไรเกินควรสิครับ
<chuckles>
ไม่โดนสคบนะใช่ไหมแต่ว่าในมุมที่เขาเห็นเด็กคนนี้มาตั้งแต่
<chuckles>
เป็นเยาวชนเนี่ยก็ต้องรู้อยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็พูดความจริง
อืม
นะครับแต่ก็อย่างที่ผมเคยบอกใน Final Call นะครับว่าฟลอเรนเวสเอง ตอนไปเล่น World Cup เนี่ยคุณต้องประเมินเขาเหมือนกับตอนที่เขาอยู่เลเวอร์นะ
อืม
ที่ผมจะพูดก็คือแม้กระทั่งตอนที่เขาท็อปกับห้างขายยาเนี่ย ไปเล่นทีมชาติเขายังเล่นไม่ดีเลยนะ
อืม
คำว่าเล่นไม่ดีในที่นี้คือถ้าเปรียบเทียบกับตอนยุคชาเบียอลอนโซที่ไร้พ่าย
ค่ะ
ฟลอเรนเวสก็ยังเล่น กับ อินซิเล็กเยอรมันอะ
อืม
ไม่ได้แบบเปรี้ยงเท่านั้น ถ้าฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผลงานเขากับลิเวอร์พูลโดนตั้งคำถาม ถ้าไปเล่นเยอรมันแล้วไม่เปรี้ยงก็ไม่ใช่บอกว่า มันเป็นเพราะลิเวอร์พูล
จะมันอ่าใช่เพราะว่าโดยทีมชาติกับเขามันก็
แต่ว่า ไม่ไม่ง่ายมานานแล้วไม่เคยลงตัวมานานแล้วด้วยถ้าใครได้ดูเยอรมันตลอดเพราะว่าตำแหน่งมันทับกับมูเซล่า
ไม่ได้ง่ายมานะใช่ ใช่ อืม
นะครับอ่ะก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับ
นะคะ